สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดว่อนเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย ก็พ่อจ่อยนะครับ พ่อจ่อยนี่เพิ่นก็มีเลขตารางนะครับบ่เคยพลาดนะครับ ที่เป็นอะไรก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้จะให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันนะครับ ที่เป็นยังไงก็ตามไปฟัง พร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
คนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของพ่อจ้อยหรืออาจารย์จ้อยนะคะ เพิ่นก็มักจะให้ต้องงวดแบบนี้นะคะ เลขเพิ่นจะเป็นเลขตารางนะคะงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ นะคะงวดที่ผ่านมาพอเราให้เลขตารางมีศูนย์มีสองมีหกมีหนึ่งมีห้ามีเจ็ดนะคะ นะคะ ถ้าคนจับคู่นะคะเพิ่นให้เลขเลขเด่นเลขวิ่งมีศูนย์กับหนึ่งนะคะ เขาทั้งบนทั้งล่างนะคะเพิ่นจับคู่ให้นะคะ เลขสามตัวสองเอ่อเจ็ดสองหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่งนะคะ นะคะ เลขมีหนึ่งมีสองหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่ง ออกหกหนึ่งล่างหนึ่งหกล่างนะคะเพิ่นให้บนเน้นบนนะคะ เลขออกหนึ่งหกล่าง นะคะสำหรับเลขข้างบนออก หกศูนย์ห้านะคะ ในตารางนี่ก็มีนะคะนะคะนนทิยาจะซูมให้เบิ่งนะคะ ในตารางนี่มีทั้งหกมีทั้งศูนย์มีทั้งห้านะคะ มีทั้งหนึ่งนะคะ นะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะ คนที่เพิ่นติดตาม เอฟ ซี เก่านะคะ เพิ่นติดตามแนวทางของพ่อจ้อยนี่เพิ่นถูกแทบทุกงวดนะคะนะคะ เพิ่นจะจับวนอยู่ในนี่เลขตารางของเพิ่นจะบ่ค่อยหลุดนะคะ นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้พ่อแล้วบอกว่ามั่นใจมากๆนะคะ มั่นใจ มั่นใจบนคือเก่านะคะพ่อแล้วก็ให้มาแล้วนะคะให้มาแล้วเน้นบนนะคะ เน้นบนให้มาแล้วมั่นใจนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นให้สามตัวหางเดียวบนนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์แล้วว่านนทิยากับพ่อจอยหรืออาจารย์จอยในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกหก นะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับได้ยินบ่ครับนนทิยาพารวยครับ
ได้ยินค่ะชัดเจนค่ะพ่อ พ่อบอกว่านี่พ่อโชคดีอยู่บ่ค่ะ
อ่าได้เนี่ยอัน ไอชุดเดียวหกหนึ่งหนึ่งหกข้างบนซื้อลอตเตอรี่ไว้ยังละสองคู่ก็ถือลอตเตอรี่แหละครับหนึ่งหกข้างล่าง
อืม อ๋อได้ ก็เลยได้ข้างล่าง
ครับได้ข้างล่างครับ
เออดีใจน้ำเด้อค่ะพ่อเลขตารางพ่อคันคนดูดีๆมันเข่าทั้งบนทั้งล่างทั้งสองตัวสามตัวเลยเด้อค่ะ
เมนอยู่ครับต้นมากเขาสามโตครับ
คัน
ตั้งตั้งแต่แปดเจ็ดสองมาแล้วครับ
คันแม่น
ก็หก ศูนย์ห้าก็เข้าครับผม
คันแม่นพ่อว่าเลขสองตัวนี้ไปกลับบนล่างนี่มันก็เข่าเลยแต่ว่าพ่อให้ซื้อแตะบนเน้นบนอย่างเดียว
เป็นครับต้นที่ย่าพาด้วยครับไปเลขไอ้ ที่ พ่อส่งให้ไล่พวกที่เอามาเอากับพ่อนั่นมันมันมันชุดสิบมันก็เข้าศูนย์หาอยู่ครับ
อ๋ออ่าดีใจน้ำ
เพราะว่า
เอฟซี
เลขรับศูนย์พ่อให้ศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดมันก็เข้าอยู่ แต่ว่ามันหลายชุดต้องมันเปลี่ยนชุดนะครับ
อืม ค่ะอ้างวดนี้เฮ็ดไว้แล้วแม่นบ่ค่ะ
เรียบร้อยต้นที่ยาครับผมได้เลยครับผม
อ้านันทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับเลขในตารางเลขโคครับศูนย์สองแปด
ศูนย์สองแปด
ครับเลขขี่ครับสามเจ็ดเก้า
สามเจ็ด เก้าค่ะ
ครับดึงเด่นสองตัวงวดนี้เจ็ดกับเก้าครับ
เจ็ดกับเก้าเน้นตัวใดค่ะเจ็ดกับเก้า
ก็ มักทั้งสองตัวแหละครับแต่ว่าเน้นกับเน้นเจ็ดเด้อ
ค่ะเน้นเจ็ด ค่ะ
ครับรถพ่อให้สี่ชุดครับผมให้เจ็ดสามเจ็ดเก้า
ค่ะ เจ็ดสาม เจ็ดเก้า
ครับอีกสองชุดมีเก้าสามเก้าเจ็ดครับ
เก้าสาม เก้าเจ็ด
ครับผมเลขสามตัวให้ชุดเดียวนะครับพ่อมั่นใจครับได้หัวนี้ครับไอ้ให้ เก้าเจ็ดสามครับ
เก้าเจ็ดสาม
โอ้ยสุข
ครับให้เน้นเจ็ดสามชุดเดียวครับ
เน้นเจ็ดสามชุดเดียวสามารถไปกลับบนล่างมั้งค่ะพ่อ
ครับครับมามันโมโหว่ามันจะออกบนออกล่างเนาะแต่ว่าพ่อมักคือ ที่สุดคือข้างบนนะครับเด้อ
ค่ะเน้นบนคือเก่ามันบ่ค่ะ
ครับผมก็มีเท่านี้แหละน้องที่ยากครับผม
เดี๋ยวค่ะอนุญาตทวนจักน้อยหนึ่ง แนวทางของพ่อจ้อยหรืออาจารย์จ้อยงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกหก เลขตารางพ่อให้มีสอง เออมีศูนย์มีสองมีแปดมีสามมีเจ็ดมีเก้า ดึงเด่นเลขวิ่งเลขแลนมีเจ็ดกับเก้าเน้นที่เลขเจ็ดนนทิยาลงถือบ่ค่ะพ่อ
เจอครับผม
สำหรับเลขสองตัวพ่อจับคู่ให้ก็จะมีเจ็ดสามเจ็ดเก้าเก้าสามเก้าเจ็ดเน้นที่เจ็ดสาม สำหรับเลขสามตัวพ่อให้หางเดียวคือเก้าเจ็ดสามตรงกันบ่ค่ะพ่อ
ตรงกันครับนนทิยาพารวยครับผม
เอ่อเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่สามารถซื้อกลับบนล่างได้แต่ว่าพ่อเน้นบนแม่นบ่ค่ะ
แมนครับผม
อ่าวันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อนะคะขอให้พ่อโชคดีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อจ้อยหรืออาจารย์จ้อยนะคะเพิ่นมักจะให้ต้องงวดนะคะแนวทางของเพิ่นน่ะเพิ่นมักจะเน้นบนนะคะแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ให้บนไปออกล่างนะคะสำหรับเลขตารางนะคะผู้ใด อยากจะจับเองก็ได้นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะเลขตารางของพ่ออยู่ในนี่นี่มันมักจะมีทั้งบนทั้งล่างนะคะมีสองเออมีศูนย์มีสองมีแปดมีสามมีเจ็ดมีเก้านี่นะคะแต่ว่าพอเราเน้นให้เด่นให้คือเลขวิ่งเลขแลนมีเจ็ดกับเก้าเน้นที่เลขเจ็ดนะคะ จับคู่ให้เพิ่นก็ให้เจ็ดสามเจ็ดเก้าเก้าสามเก้าเจ็ดเน้นที่เจ็ดสามนะคะสำหรับเลขสามตัวหางเดียวพ่อให้ เก้าเจ็ดสามนะคะเพิ่นบอกว่างวดนี้เพิ่นมั่นใจนะคะเน้นบนนะคะแต่ว่าก็สามารถไปกลับบนล่างได้ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะพ่อแล้วมักจะให้ส่วนมากจะเป็นคลิปเดียวนะคะคลิปต่อไปอาจจะเป็นใกล้ๆมือออกอาจจะเป็นความฝันนะคะนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมเขาก็ไปเปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะชอบก็ค่อยจัดนะคะไม่ชอบเขาก็เบิ่งเป็นสถิติเบิ่งเป็นการบันเทิงว่าแนวทางของพ่อจ้อยจากเขาบนหรือเขาล่างนะคะนนทิยาขอจบคลิปอาจารย์จ้อยหรือพ่อจ้อยไปเพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าไว้พ้อกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านก็คงที่ได้ยินแล้วนะครับที่นนทิยาพารวยได้สรุปเลขของ พ่อจ่อยเลขตารางนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ดีสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ พ่อจ่อยเลขตาราง ไม่เคยพลาดนะครับ ให้ต่องวดนะครับงวดนี้ก็ให้มาแล้วนะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหกนะครับ เลขตารางของเพิ่นก็มี ศูนย์ สองแปดนะครับเลขคู่นะครับเลขคี่ก็มีสามเจ็ดเก้านะครับ เพิ่นก็จับคู่ให้นะครับก็คือเจ็ดสามเจ็ดเก้านะครับ แล้วก็ เก้าสาม เจ็ดสาม แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับ เลขสามตัวเพิ่นก็ให้ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดสามนะครับเพิ่นมั่นใจนะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อหลักกินแบ่งของรัฐบาลนะครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านก็คงเห็นแล้วนะครับสำหรับผมคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกในคลิปต่อๆไปโชคดีสวัสดีครับ